สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วกับอรวีแม่บ้านอเมริกา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอ และยินดีต้อนรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมวิดีโอเป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็เพื่อรับชมคลิปของแม่บ้านอเมริกา สามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ถ้าท่านเพิ่งเข้ามารับชมเป็นคลิปแรกนะคะ มีเรื่องราวมากมายที่แชร์เอาไว้ให้กับทุกคนได้รับฟังนะคะ ในสไตล์ของแม่บ้านอเมริกาค่ะ แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นการบอกเล่าเรื่องราวก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกอย่างนะคะก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เรางดดราม่านะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันมีเรื่องเครียดมากพอแล้วนะคะ เรื่องราวที่เราแชร์ให้กันฟังนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ที่อยากบอกเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นแง่มุมจากคนคนหนึ่งนะคะที่เล่าผ่านให้กับอีกคนหนึ่งฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องราวมันก็จะมีอะไรที่ อ่า เป็นความคิดเห็นนะคะส่วนตัว แต่ว่าถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะคะใต้คลิปวิดีโอได้ เพราะว่าเรื่องราวหรือความคิดเห็นต่างๆของท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับพี่หนิงในการทำคลิปนะคะ เพื่อจะต่อยอดแล้วก็เพื่อจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเราเนี่ยต้องการให้เราเล่าเรื่องแบบไหนต้องการแบบต้องการอ่าเล่าเรื่องยังไงนะคะ เผื่อว่าทุกคนนะคะก็พี่หนิงถือว่าทุกคนคือครอบครัวแล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นนะคะ เราจะไม่มีการต่อว่ากัน ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีทั้งชอบและไม่ชอบในการทำคลิปนะคะ เราก็ยินดีที่จะรับฟังสำหรับคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะก็จะเก็บมาเป็นพัฒนานะคะในการต่อยอดคลิปหรือว่าในการปรับปรุงการทำงาน พี่หนิงถือว่าการทำคลิปวิดีโอของเรานี่ก็คือเป็นการทำงานนะคะ แต่เรื่องราวที่แชร์แบ่งปันให้กับทุกคนได้รับฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงที่เราได้รู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอกับตัวเองนะคะ อย่างวันนี้พี่หนิงจะเล่าเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับ ปัญหาโลกแตกของเมียฝรั่งที่ถูกมองว่าเป็นเมียฝรั่งบ้าแบรนด์เนม เมียฝรั่งอวดรวย เมียฝรั่งทำไมต้องซื้อของแบรนด์เนมแข่งกันอวดกันเวลาไป ในชุมชนหรือว่าที่ชุมนุมรวมตัวกันในกลุ่มคนไทยเนี่ยทำไมจะต้องอวดร่ำอวดรวยนะคะ อวดสามีอวดกระเป๋าอวดเสื้อผ้าอวดรองเท้าอวดชุดแบรนด์เนมนะคะ ใครที่ไม่มีก็จะถูกมองว่ากระจอกหรือว่าไม่มีตังค์สามีแย่เลี้ยงดูไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่หนิงบอกว่า มันเป็น ค่านิยมแล้วก็คำพูดความคิดที่ผิดมากๆเลย นี่คือในเรื่องในในความคิดส่วนตัวของพี่นะคะ พี่หนิงมีความคิดว่ามันอยู่ที่โอกาสแล้วก็แต่ละคนที่จะใช้มากกว่า อย่างตัวพี่หนิงเองเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ไม่ใช้ของแบรนด์เนมมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี เราก็ต้องมีเพราะว่าเรามีสังคมในบางโอกาสที่เราต้องใช้เราก็จะต้องใช้นะคะ ไม่ใช่ พี่หนิงอยากจะมาพูดคุยเรื่องกับเมียฝรั่งที่ถูกมองว่าเมียฝรั่งทำไมต้องทำตัวอวดรวย ทำไมต้องซื้อของแบรนด์เนม ทำไมใช้ของแบรนด์เนม เวลาไปเจอกันในกลุ่มคนไทยทำไมต้องอวดสามี ทำไมต้องอวดว่าสามีรวย สามีมีเงิน สามีทำงานดีเงินเดือนสูง แล้วทำไมต้องอ่าถือกระเป๋าแบรนด์เนมไปอวดกันนะคะ พี่หนิงมีความรู้สึกว่านั่นเป็นคำพูดที่เมียฝรั่งด้วยกันมองกันเองมากกว่านะคะ พี่หนิงไม่รู้นะว่าคนอื่นเขามองเมียฝรั่งแบบนี้ไหม แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นคำพูดที่เกิดจากเมียฝรั่งด้วยกันเอง มองเมียฝรั่งด้วยกันนะคะ นั่นในทัศนคติของพี่หนิงนะ เพราะว่าตามที่พี่หนิงได้ยินมาเนี่ย อย่างเวลาพี่หนิงกลับเมืองไทยหรือพี่หนิงไปไหนก็ไม่มีใครมามองเรานะ ไม่มีใครมาว่าเราถือกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีใครมาว่าเราใส่ชุดเสื้อผ้าแบรนด์เนม เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัว เราสามารถที่จะ ดูแลหรือซื้อนะคะ เพื่อความสุขของเรา มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ก็ไม่เห็นมีใครมาต่อว่าเรานะคะ แต่ว่าพี่หนิงได้ยินมาเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นเมียฝรั่งด้วยกันซะมากกว่าที่มองเมียฝรั่งด้วยกันเองว่า ชอบทำตัวอวดรวย ชอบทำตัวหรูหรา แล้วก็ชอบที่จะซื้อของแบรนด์เนมนะคะ ส่วนมากก็จะได้ยินจากเมียฝรั่งทั้งนั้นเลย พี่หนิงคิดว่ามันเป็นทัศนคติในแง่ลบที่มีเมียฝรั่งที่มีต่อเมียฝรั่งด้วยกันมากกว่า พี่หนิงอยากให้ทุกคนนะคะ หันกลับมาคิดแบบนี้นะคะ คือ เอ่อ เพื่อว่าเราจะได้มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน อย่างเพื่อนเราถือแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ อย่างเรานี่ไม่ชอบแบรนด์เนมเราไม่ถือนะคะ เราก็ไม่มี ไม่ต้องไปต่อว่าหรือไปมองเพื่อนว่าเขาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วก็ตัวเองทำตัวเองเนี่ยดี เพราะว่าตัวเองไม่ ไม่ ไม่ได้ติดหรู ไม่ได้ชอบถือแบรนด์เนมนะคะ อ่า แล้วก็ไปมองว่าเพื่อนเนี่ยอวดรวยนะคะ อวดรวยต้องซื้อต้องผ่อนบัตรเครดิตอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเพื่อน ก็พี่หนิงกลับมองว่าเขาสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอ ตัวเขาเองได้เนี่ย ก็ให้เขาทำไปเถอะ ทำไมต้องไปดูถูกเขาว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมก็ต้องผ่อนนะคะ เขามีปัญญาผ่อน พี่หนิงถือว่าคนนั้นแน่มากนะคะ ที่เขา เขาสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง เราไม่ต้องไปว่าเขานะคะ อย่างตัวเองเนี่ยชอบถือกระเป๋าผ้า ก็คือความสุขใช่ไหมคะ เราความสุขของเราเราชอบสะพายกระเป๋าผ้าถือกระเป๋าผ้ามันเป็นความสุขของเรา เราก็ทำเพราะนั่นเป็นความสุขของเรา ทุกคนเนี่ยแสวงหาความสุข อย่างคนที่ชอบถือกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยยอมที่จะซื้อกระเป๋าใบละ สี่พัน ห้าพัน เหรียญเนี่ยหรือ สองสามพัน ยูโรอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยนั่นคือความสุขของเขา เขาอยากหาความสุขให้กับตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะมีเป้าหมายของชีวิตแตกต่างกันออกไป บางคนบอกว่าจะทำงานนะเหนื่อยแค่ไหนก็จะซื้อของที่เราชอบ เราชอบกระเป๋าสวยๆ เราก็ต้องซื้ออยากอยากใส่อยากถือสักครั้งหนึ่ง เราก็ทำงานเพื่อจะได้สิ่งนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุขของเรา เพราะทุกคนเนี่ยแสวงหาความสุข เพราะฉะนั้นนะอยากให้เมียฝรั่งเนี่ยอย่ามองกันแบบในด้านลบนะคะ แต่มันก็มีอย่างมันก็มีหลายคนนะนะมันก็มีหลายทัศนคติในในส่วนตัวของพี่เองเนี่ยพี่หนิงก็ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมแต่ว่าก็ใช้ในอ่า เอ่อที่เราสามารถที่จะอ่า ซื้อหาได้นะคะ พี่หนิงก็จะไม่ซื้อที่มันแพงจนเกินไปนะคะทำไมเราต้องมีแบรนด์เนมมันก็ต้องมีบ้างเพราะว่าเรามีสังคม เมียฝรั่งแต่ละคนก็จะอยู่ในสังคมแตกต่างกันออกไป อย่างเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่ว่าเราต้องออกงานสังคมออกงานรื่นเริงงานราตรีสโมสรงานสังคมสมาคมนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ต้องมีบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าหรือกระเป๋าแบรนด์เนมเราก็ต้องมีเพื่อหน้าตาในสังคมนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยในสมาคมในงานราตรีสโมสรเนี่ยทุกคนก็จะแต่งตัวสวยนะคะ แต่ทุกคนถ้าอยู่ต่างประเทศนี่ก็จะรู้ว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขาออกงานสังคมเนี่ยเขาจัดหรูจัดเต็มจริงๆนะคะเวลาธรรมดาเขาก็แต่งตัวธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาแต่เวลาเขาออกงานสังคมเนี่ยฝรั่งเนี่ยสังคมของต่างประเทศเนี่ยเขาจะจัดเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสวยแล้วก็ดูดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องจำเป็นต้องประโคมเพชรแพรวๆหรือกระเป๋าใบละ แพงมากมายแต่เราก็ต้องมีบ้างนะคะเพื่อเราจะได้เข้าไปอยู่ในตรงนั้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเรานี่ แย่จนเกินไปนะคะนั่นก็เพื่อที่จะเสริมสร้างกำลังใจและก็ความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะพี่หนิงกลับมองแบบนั้นพี่หนิงไม่ได้มองว่าเป็นการอวดรวยหรือเป็นการที่ว่าเพื่อจะยกระดับตัวเองนะคะพี่หนิงกลับมองว่า แต่พี่กลับมองว่าการที่เราแต่งตัวดีนะคะมันก็จะเสริมสร้างบุคลิกภาพของเรานะคะเวลาเราไปเข้าอยู่ในสังคมเนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีแล้วก็เข้ากับโอกาสนะคะสถานที่นะคะเพราะฉะนั้นพี่หนิงคิดว่าทุกอย่างมันอยู่ที่โอกาสมากกว่าค่ะแต่มันก็มีหลายท่านนะพี่หนิงเองก็เจอเหมือนกันค่ะบางคนบางครั้งที่แบบว่าเราไป อ่างานหรือไปอะไรที่แบบเราถือว่าคิดว่าไปไปงานสบายๆไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเราก็แต่งตัวแบบสบายๆก็จะถูกมองก็จะแบบมองเหมือนกับว่าเออเราเนี่ยอ่า เอ่อ ไม่อยู่ใน เทสต์ ของเขาที่เขาอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยเขาบางคนก็ไม่ว่าจะไปงานไหนก็จะจัดเต็มหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะมีอะไรก็ประโคมใส่มาหมดเลยอะไรแบบนี้มันก็มีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็อยู่ที่มุมมองมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะพี่หนิงว่าพี่หนิงจะไม่เหมารวมนะเมียฝรั่งก็จะไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคนพี่หนิงก็มีเพื่อนเยอะนะคะที่เป็นเมียฝรั่งแล้วก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยก็ไม่ได้มองกันดูถูกอะไรกันนะคะก็ทุกคนก็ถึงแม้ว่าบางโอกาสนะอาจจะมีเมียฝรั่งด้วยกันแหละหยิกแกมหยอกบ้างอะไรบ้างนะคะก็มีพูดบ้างแซวบ้างเล็กๆน้อยๆบางทีก็อาจจะเหมือนพูดที่เล่นที่จริงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ต้องมาเก็บใส่ใจนะคะเพราะทุกคนก็จะมีความสุขในในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปใครมีความสุขอะไรก็ทำเพราะว่าทุกวันนี้เราแสวงหาความสุขอยู่แล้วการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยมันเหนื่อยนะมันไม่ได้สบายมันไม่ได้สวยหรูนะคะทุกคนต้องทำงานพี่หนิงเองก็ต้องทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานข้างนอกงานในบ้านงานสวนงานบ้านงานเรือนทำหมดเลยนะคะอ่าเก็บบ้านดูดฝุ่นนะคะตัดหญ้าได้หญ้าทุกคนเราทำได้หมดนะคะคนไทยผู้หญิงไทยเราเป็นคนที่ขยันนะคะแล้วก็มีเสน่ห์นี่คือเสน่ห์ของผู้หญิงไทยที่ที่มัดใจหนุ่มๆต่างชาตินะคะทำไมคนไทยถึงเป็นที่จับตาของหนุ่มต่างชาติอยากจะได้มาเป็นศรีภรรยาก็เพราะว่าคนไทยมีกริยามารยาทที่อ่อนหวานนะคะแล้วก็มีอาการเอาอกเอาใจเอาใจที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่หนิงกลับมองว่านะคะการที่เราเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยถ้าเราจะหาความสุขให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะจะซื้อเสื้อผ้าหรูๆใส่นะคะซื้อรองเท้าสวยๆสักคู่ใส่เนี่ยพี่หนิงคิดว่ามันอยู่ที่ความพอใจความสุขของแต่ละคนมากกว่านะคะเราพอใจเรามีความสุขเรามั่นใจยังไงเราทำบางคนถ้าออกไปข้างนอกถ้าไม่ได้แต่งตัวนะคะก็จะไม่เกิดความมั่นใจอย่างพี่หนิงเองเนี่ยพี่หนิงก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะพี่หนิงยอมรับเลยว่าพี่หนิงเป็นคนชอบแต่งตัวชอบซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนี่ยพี่หนิงซื้อแทบทุกเดือนเลยนะคะยิ่งเสื้อผ้าเนี่ยซื้อทุกเดือนเลยแล้วก็พี่หนิงเองก็เป็นคนชอบช้อปปิ้งเป็นคนชอบที่ว่าหาความสุขให้กับตัวเองนะคะชอบแต่งตัวชอบดูแลตัวเองนะคะนั่นก็คือความสุขของเราเราเรามีความสุขเราทำเนี่ยพี่หนิงถึงบอกว่าทำไมการที่เราทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยทำไมคนกลับมองว่าเราเนี่ยอวดรวยหรือว่าเราเนี่ยทำตัวอวดรวยทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมคนคนนั้นหรือคนพวกนั้นคิดแบบนี้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอย่างคนไทยเขาก็ไม่ค่อยได้มองหรอกนะว่าเราเนี่ยอวดรวยหรืออะไร เพราะว่าคนไทยเองนะทุกคนรวยกว่าเมียฝรั่งก็มีเยอะแยะ แล้วก็ใช้ของแบรนด์เนมนะคะหรูๆทั้งนั้นนะคะ อย่างเพื่อนๆพี่หนิงเองที่อยู่เมืองไทยเนี่ยทุกคนก็ใช้ของแบรนด์เนมใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนมทั้งนั้นนะคะ มันไม่จำเป็นว่าต้องเมียเป็นเมียฝรั่งนะคะ พี่หนิงอยากให้ทุกคนนี้เปิดใจ เพราะว่าเมียฝรั่งหรือว่าคนไทยก็ชอบเหมือนกันค่ะที่จะหาความสุขให้กับตัวเองสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะมีเสื้อผ้าดีๆใส่ เราอยากมี อ่ากระเป๋าสวยๆถือนะคะ ความเป็นผู้หญิงเรามันก็จะมีอยู่ในตัวนะคะ ก็ชอบความสวยความงามมันอยู่ที่ต่างคนต่างจิตต่างใจมากกว่า อยู่ที่ว่าคุณชอบอะไรคุณก็ทำนะคะ อย่างโดยเฉพาะเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ยพี่หนิงไม่อยากจะให้มองมองมองดูถูกกันว่าอวดรวยอะไรเงี้ยหรือว่าอ่าคนรวยจริงๆเขาไม่อ่าอวดหรอกอะไรเงี้ยมันก็มีว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครรวยใครจน เพราะว่าเงินในกระเป๋าเงินในบัญชีไม่มีใครเอามาโชว์กันหรือไม่มีใครที่จะรู้ว่าคนไหนมีเงิน ให้มองกันที่จิตใจมากกว่านะพี่หนิงคิดพี่หนิงคบเพื่อนคบใครก็ได้ พี่หนิงไม่ได้มองว่าคุณจะแต่งตัวแบบไหน คุณจะยังไงพี่หนิงบอกว่าถ้าคุยแล้วถูกใจพี่หนิงคบเลยนะคะเพราะว่าพี่หนิงคิดว่าคนเราเนี่ยเราคบกันที่ใจนะคะเราไม่ได้คบกันที่คุณใส่เสื้อผ้าไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขเขาก็แต่งตัวแบบนี้ เรามีความสุขอะไรก็เราก็ทำใช่ไหมคะเราไม่ได้มองว่าถ้าแต่งตัวไม่ดีหรืออ่าอะไรเราไม่คบนะคะพี่หนิงไม่คิดแบบนั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีเมียฝรั่งที่ลืมตัวก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชอบใช้คำพูดที่ไม่น่ารักเลยกับเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ย พี่หนิงเองก็เจอค่ะ แล้วก็เป็นเมียฝรั่งหลายคนก็ไม่ค่อยมีมารยาทในการใช้คำถามด้วยนะคะ ถามในคำถามที่เราไม่อยากจะตอบเลยนะคะ แล้วก็ถามแบบไม่เกรงใจ บางคนก็ลืมตัวจริงๆค่ะ บางคนก็ลืมว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน บางคนก็พยายามที่จะยกตนข่มท่าน พยายามที่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยรวยกว่าคนอื่น สวยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีของแบรนด์เนมใช้ แล้วก็จะมองเพื่อนเมียฝรั่งด้วยกันที่เขาไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมเนี่ยก็มองด้วยสายตาที่เหมือนดูถูกเหมือนกันนะคะ พี่หนิงกลับมองว่าคนพวกนั้นน่ะเป็นคนที่น่าสงสารนะคะ เป็นคนที่น่าเห็นใจ เพราะว่าเขาพยายามที่จะลบปมด้อยในตัวเองเนี่ย อ่า ลบว่าสิ่งที่เขามีลึกๆเนี่ยเขาไม่เคยมีเนี่ย เขาไม่เคยมีไม่เคยได้มาก่อนเลย อ่า เขาจะแชร์กันตลอดตั้งแต่เล็กมาจนโตอะไรเงี้ย มีเสื้อผ้าก็แชร์กันกับพี่กับน้อง มีรองเท้าก็แชร์กัน อ่า บางคนถึงขนาดว่าสับวันสลับวันกันใส่ก็มี คือความลำบากในอดีตเนี่ยมันทำให้เขามีปมด้อย พอเขามีปม พอเขามีความสุขเขาก็อยากจะโชว์นะคะ แต่ว่าเขาโชว์ในสิ่งที่ผิด เพราะว่ามันโชว์ได้ คุณมีคุณโชว์ได้ แต่ว่าขออย่าดูถูกคนอื่นที่เขาไม่มี แล้วการที่เขาไม่ใส่หรือว่าเขาการที่เขาแต่งตัวแบบนี้ คุณอาจจะมองเขาผิดก็ได้ เขาอาจจะมีกว่าที่คุณคิดก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เมียฝรั่งด้วยกันเนี่ยมามองเมียฝรั่งแบบกันเองด้วยสายตาที่ดูถูกนะคะ บางครั้ง อ่า เขาก็ลืมตัว การที่บางคนก็บางทีก็โชว์ โชว์ทองหยองเต็มตัวเลยนะ พี่หนิงกลับมองว่าเขามีปมด้อยในตัวเอง เขาแค่อยากจะทำเพื่อความสะใจให้คนที่เคยดูถูกเขาเนี่ยในอดีตเนี่ยว่าเขาลำบากไม่มีจะกินหรืออะไรเนี่ย ให้เขารู้ว่าเนี่ยตอนนี้เขามีแล้วนะ เขามีทุกอย่าง เขามีทองเต็มเลยอะไรเงี้ย คือเขาทำเพื่อความสะใจของตัวเองนะ พี่หนิงกลับมองแบบนั้น เพราะว่าคนเราเนี่ยนะ อ่า ไม่มีใครหรอกที่จะบ้ามาใส่ทองเต็มตัวอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่เพื่อความสะใจนะคุณผู้ชม พี่หนิงกลับมองแบบนั้น เป็นเขาน่า น่าเห็นใจมากกว่านะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ คำพูดคนเรามัน คำพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อ่า คำพูดเป็นนายเรา ถ้าเขาพูดคำใช้คำพูดที่ไม่ดี มันก็ย้อนกลับมาหาเขาเอง เราก็จะมองว่า เออ เขาก็เป็นแบบนี้ เราก็ ถ้าเราคบได้เราคบ ถ้าเราคบไม่ได้เราก็ไม่คบ บางคนก็พูดจาโผงผางนะคะ พูดจาคำหยาบคายอะไรเงี้ย ถ้าเราคิดว่าเราคบกับคนกลุ่มนั้นได้ คนประเภทนั้นได้เราก็คบ แต่ว่าถ้าเราคบไม่ได้เราก็ถอยออกมา เพราะว่ามันอยู่ที่เรา เราจะเลือกที่จะคบเพื่อนแบบไหน แล้วก็แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ย พี่หนิงอยากให้เราเนี่ยอยู่ในจุดของเราให้มีความสุขมากกว่า เราไม่ต้องไปมองคนอื่น บาง บางคนก็ เอ่อ ด่าว่าร้ายกันเองเนาะ ในการคบเพื่อนนี่แหละมันสำคัญคุณผู้ชม ถ้าเราคบเพื่อนที่ไม่มีความศรัทธาในตัวเรา หรือเพื่อนที่คอยจะเอาเปรียบเรานะคะ พี่หนิงก็กลับมองว่า ถ้าแบบนั้นเราก็ถอยมาดีกว่า หรือว่าถ้าคนเราถ้าจะคบกันได้มันต้องมีหนึ่งนิสัยใจคอคล้ายเคียงกัน การกินกันอาหารการกินก็ต้องไปกันได้ใช่ไหมคะ เพื่อนฝูงที่จะคบกัน ทัศนคติก็น่าจะไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ พี่หนิงกลับมองแบบนั้น เอ่อ เพราะฉะนั้นเราพูดมายาวเลยนะคะ ตอนแรกๆก็พูดเรื่องของแบรนด์เนมก็ยาวมา มันก็เป็นอะไรที่มันต่อเนื่องกันนะคะ ชีวิตคนเราก็แบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้มองว่าเมียฝรั่งทุกคนก็เขาไม่ต้องการที่จะอวดร่ำอวดรวยหรอกค่ะ แต่ว่าบางครั้งที่เขา เขามีมันอยู่ที่ อ่า สังคมที่เขาอยู่มากกว่า เพราะว่าเราได้ใช้ เราจำเป็นได้ใช้ บางครั้งเราก็ต้องมีนะคะ เพื่อ อ่า เพื่อที่ อ่า เกิดให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเวลาที่เราไปเข้ากับสังคม บางคนที่ไม่มีสังคม ไม่ได้ ไม่ได้ออกสังคมอย่างเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ ใช้อะไรก็ได้ แต่ใน เอ่อ ขณะที่คนอื่นเนี่ยที่ต้องได้เข้าสังคมเขาก็ต้องมี มันก็เป็นเรื่องที่ปกติ เพราะว่านั่นคือความสุข แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจ แล้วพี่หนิงกลับมองแบบนี้ พี่หนิงจะไม่มองว่า อ่า คนไหนที่ถือกระเป๋าแบรนด์เนม หรือว่าใส่เสื้อผ้าหรูๆอะไรแบบนี้ พี่หนิงไม่ได้มองเขาว่าเขาอวด แต่พี่หนิงมองว่านั่นเป็นความสุข นั่นคือความมั่นใจ คนเรามันต้องสร้างความมั่น ความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะมาทำให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเราสวยดูดี มันก็จะเสริมสร้างบุคลิกของเรา แล้วก็เราก็จะเกิดความมั่นใจ อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในต่างประเทศค่ะ เราเอา เอ่อ ประสบการณ์ เอาสิ่งต่างๆในรอบตัวเรามาเป็น อ่า บทเรียนในชีวิตดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับหัวข้อที่พี่หนิงพูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ พี่หนิงอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงที่เมียฝรั่งถูกมองว่าชอบทำตัวอวดรวย ชอบทำตัวอวดหรู แล้วก็ชอบถือกระเป๋าแบรนด์เนม อยากให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อพี่หนิงจะอยากจะรู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะคะ สังคมเมียฝรั่งในส่วนตัวพี่หนิงเองเนี่ยพี่หนิงกลับมองว่ามันอยู่ที่โอกาสแล้วก็เวลาที่จะได้ใช้มากกว่ามันอยู่ที่สังคมด้วยว่าเรามีโอกาสได้ใช้ไหมนะคะ ถ้าเขาอยู่ในสังคมที่เขาจะต้องได้ไปงานสำคัญหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็สมควรมีก็เป็นเรื่องที่มันเป็นความสุขเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเขามากกว่าที่จะถูกมองว่าอวดรวยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่เฉพาะเมียฝรั่งแล้วค่ะคนไทยเขาก็ชอบใช้ของแบรนด์เนมเหมือนกันอยากให้ทุกคนนะคะเมียฝรั่งด้วยกันเนี่ยค่ะเปิดใจกว้างนะคะในเมื่อคุณไม่ชอบนะคะคุณก็ไม่ต้องไปต่อว่าคนที่เขาชอบนะคะทุกคนเนี่ยมีโลกใบนี้พี่หนิงเคยพูดไว้ว่ามันมีทั้งสิ่งที่เราชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบเราจะอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบยังไงให้มีความสุขแค่นั้นเองหวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบคลิปวิดีโอของแม่บ้านอเมริกานะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่หนิงยังมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับทุกคนอีกเยอะเลยไว้ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะรักษาสุขภาพค่ะคุณผู้ชมรักๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ